นี่คือเล้าไก่ อันนี้คือเล้าไก่นะครับผมเลี้ยงไก่ แบบบ้านๆเนาะ ภาษาไทยเรียกเล้าไก่ ภาษาอีสานภาษาลาวเรียกลกไก่ นะครับ ก็จะมีไก่พันธุ์ไอพันธุ์ไก่ไก่ไก่ชน นะครับ ไก่พันธุ์เนื้อ ไก่ชนไก่บ้านนะครับผม มีทั้งหวายและไม่หวายนะครับ อันนี้ ฟาร์มฟาร์มเสี่ยสุพจน์เขานะครับ มีไม่เยอะนะครับผมมี สิบกว่าตัว สิบกว่าตัวก็โอเคอยู่ ก็เป็นอันนี้เนาะ ฟาร์มไก่เนื้อ ฟาร์มไก่เนื้อนะครับ ลูกหว้าก็จะหล่นลงมาต้นหว้านั่น ต้นหว้าก็จะร่วงลงมาให้ไก่ได้จิกกิน เนาะ ครับผม เมื่อคืนคือบ่ไปอันนี้นะเขา บ่ ได้เลี้ยงปลาบ่นี่
บ่แล้วมันก็บ้านบ้านเฮา
บ่เอาคือบ่เอาปลานิลมาปล่อยเนี่ย
ตอนนี้ต้องใส่แค่
ปลาดุกก็ได้ น้ำบ่ล้นบ่ออกเด้
บ่แล้ว เอาสิไปหามาใส่อยู่ก็เดี๋ยวเขามันบ่ทัน
เอาบ่เงินเส้นมันก็มีมาส่ง ที่มันมาส่งสุพจน์นี่ ตอนนี้ปลาดุกมีแต่โตส่ำนี่ปลาดุกบีกุย
เออไปอยู่
โตส่ำนี่ปมือมีบ่หลายเด้มันมันเหลือประมาณห้าร้อยโตมั้ง เงินเส้นจ่ายเดือนสามพุ่นดอก
เดี๋ยวมา ไปเอามาเอาเสาปลาเข็งหน่อย
บ่
แล้วเขาแม่ตัวใหญ่คือสิว่าอยู่นั่นละถังสีหนึ่งเด้อ
โอ้เอามาแต่ไส
พอหน้าน้องกระแต
เอามันของไว้มันขอนบ่
มันไหน้ำบกหมดเหี่ย
บ่
ยังแต่บนแก้วบนไอ้รอซาโต
อืม
ยังอยู่นะฮะ เอาน้ำบกหมดแล้ว นี่ไปซื้อห้ามอ่อนมาหวาน
อืม มาเลี้ยงปลาก็มีความสุขเนาะครับเนาะนี่ปลา เข็งบ่
จะปลาเข็งอยู่
แต่บ่จังซี่เลี้ยงปลาดุกกับอันนี้ใหญ่เร็ว
ปลาดุกนี่บ่ทันหาบ่ทันได้
ใหญ่เร็ว
บ่มีกระสังมีกระสังก็มาใส่ของ
โอ้ยมันโตส่ำนี้โปมือปลาได้สิมากินมัน
แม่นบ่ว่าสิ
เออ
เฮ็ดกระสัง
ถ้าเลี้ยงกระสังก็
เวลาไปกินเวลากินง่าย
ดีเออมันกินง่าย นี่คือบ่อนะครับบ่อปลาเล็กๆก็มีสารพัดปลาเนาะ ปลาธรรมชาตินะครับ บ้านกลางทุ่งบ้านริมสวนริมทุ่ง ปลาอ้อยนี่จักเดือนแล้วนี่ นี่
เดือนไหนออกปีใหม่
อ๋อนี่อ้อยอ้อยตอนปีใหม่นะครับตอใหม่หรือตอเลย
ต่อสี่
ตอสี่นะครับ อ้อยตอสี่ ก็ถือว่าสวยงามเนาะใส่ปุ๋ยแล้ว
เนี่ยใส่แต่ครั้งแรกแต่
ใส่ปุ๋ยครั้งแรกนะครับตั้งแต่เริ่มเริ่มลงตอสี่เนาะ เริ่มเป็นตอนะครับ
ใส่แล้ว
ก็สวยงาม
สามมีนา
อืม
สองสองปุ๋ย
สวยงามมากนะครับ
ใส่มา
ดูธรรมชาติป่าบ่อนป่าเนี่ยนี่สวนสวนสวนยางนานะครับเดี๋ยวหาเชื้อเห็ดมาลงก็ได้กินเห็ดละโงก เต็ม บ้านสวนบ้านไร่ก็แบบนี้นะครับผม ขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่ติดตามกันนะครับ มาชมวิถ
ลงฝนบ่ลงีมา
ชีวิตธรรมชาติบ้านนาเรา
ปุ๋ยมาไว้เป็นว่าที่ฝนลงมาจึงมาใส่
อืม
แล้วเลย